คุณแน่ใจได้อย่างไร ว่าสิ่งที่เห็น คือสิ่งที่เป็น แน่ใจหรือว่า ความเป็นไปได้ อยู่ใต้ขีดจำกัดเสมอ แน่ใจไหม ว่านั่นเป็นเพียงทางออกเดียว ถ้าแน่ใจ เราขอให้คุณลองเปลี่ยน เปิดมุมมองใหม่ๆ ใช้ประโยชน์จากศาสตร์ที่หลอมรวม พลิกแนวคิดเพื่อต่อยอดสิ่งที่ทำ แล้วคุณจะเห็นว่า ทางออกไม่ได้มีแค่หนึ่ง ทางออกไม่ใช่แค่จุดจบ แต่อาจเป็นจุดเริ่มของสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ร่วมค้นหาเส้นทางที่พาคุณไปสู่ความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด Exit สู่ความจริงรูปแบบใหม่ CU 2016 ตุลาคมนี้